สวัสดีมีความสุขสมหวังนะครับ ตอนค่ำของ วันเสาร์ที่ 27 เมษายนนะครับ อากาศร้อนนะครับ ปี 67 นะครับ วันนี้ขอโชว์พระกริ่งเชียงตุงนะครับ รุ่นสุดท้ายของพระสังฆราชแพรท่านสร้างนะครับ ปี 86 เป็นพิมพ์กริ่งใหญ่นะครับ เป็นพิมพ์แต่งด้วยนะครับ พิมพ์นี้ องค์นี้แต่งสวยงามมากนะครับ โดยอาจารย์ หนูแดงวิจิตรนะครับ หรืออาจารย์นิรันดร์แดงวิจิตร รุ่นนี้สร้างเนื่องในวาระที่ พระสงฆ์นะครับ เมืองไทย ไปเผยแผ่พุทธศาสนาที่ประเทศจีนนะครับ รัฐเชียงตุงนะครับ ปี 2486 เนื้อนี้เป็นเนื้อเหลืองนะครับ โดยพระสังฆราชแพร ให้เจ้าคุณศรีสนนะครับ เป็นแม่งานนะครับ ในการสร้าง โดยพระสังฆราชแพรเป็นผู้ปลุกเสกเป็นประธานพิธีนะครับ จานยันข้างหลังเป็นจยันพุทธซ้อนนะครับ ตอกคด86นะครับ คือพศสร้างจำนวน108องค์นะครับ เป็นพระเก่งที่หายากพอประมาณเหมือนกันนะครับเนี่ย ใช้ชนวนบนตำหนักสมเด็จพระ สมเด็จโตนะครับ ผสมกับชนวนพระกิ่งรุ่น 2482 นะครับ และนำแผ่นโลหะที่ลงยัน108ณปะทะมัง 14ณกับแผ่นทองเหลือง จากการหล่อพระพุทธชินราช ของสมาคม ผสมด้วยเป็นจำนวนมากนะครับ 108 องค์นะครับท่านี้ ดูการแต่งนะครับ สวยงามมาก ค่อยๆตอกโดยอาจารย์หนูฝีมือช่างในสมัยนั้นนะครับ โชว์นะครับไม่ได้องค์นี้ไม่ได้ปล่อยไม่ได้ขายนะครับ เพราะว่าราคามันจะแพงมากนะครับ เป็นล้าน เป็นหลักล้านนะครับ เป็นเงิน1 ล้านเลยนะครับ หายากมากนะ108องค์เนี่ยก็จะแจกพระภิกษุแล้วก็ เรียกว่าอะไรนะสมัยแต่ก่อนก็เรียกว่า คนในสมาคมของพุทธศาสนานะครับ เนี่ยจานยันการจานโดยเจ้าคุณศรีสดนะครับเนี่ยจาน ก็เรียกว่าจานยันพุทธซ้อนนะครับ แล้วก็แตกไอ้แล้วก็ตอกคด86โดยจานหนู นะครับ มีต้องมีล้านขึ้นนะครับ